จ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับคุณต้องขยันนะครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็วางจิตให้ balance หน่อยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณ ปังพอตัวอย่างเช่นอย่างน่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ มาที่ ชุดที่สองมั่งนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีจิตใจที่ flow หน่อยมีความเป็นผู้นำนิดนึงยะและอย่าอารมณ์แรงนะครับและสิ่งที่ผู้ที่คุณ ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่สามมั่งนะครับสิ่งต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีความ ครีเอทีฟหน่อยซื่อสัตย์ต่อบ่อยนิดนึงแล้วก็จิตใจ flow นิดนึงครับ รับรองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณปังพอตัวอย่างน่าสนใจมากๆไปเลยนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์ กดลงกดลงรายการโปรดกดเปย์ขวาด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวน กดติดตามท่านอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่ สวัสดีครับ